สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งนะคะที่ทางแบงก์ชาตินะคะจะขอมาเล่าเกี่ยวกับสรุปตัวภาพรวมนะคะระบบธนาคารพาณิชย์ไตรมาสที่หนึ่งซึ่งก็จะมีเนื้อหาในส่วนที่เพิ่มเติมนะคะจากพวกฐานะผลการดำเนินงานเช่นพวกความคืบหน้าการดำเนินการมาตรการช่วยเหลือต่างๆด้วยขอไปในภาพถัดไปนะคะค่ะรบกวนทางสื่อมวลชนนะคะสามารถดาวน์โหลดเอกสารประกอบการคุยกันวันนี้นะคะจาก คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอค่ะ ขออนุญาตไปต่อนะคะโดยรวมนะคะภาพรวมไตรมาสหนึ่งที่เราเจอกันเมื่อรอบที่แล้วตอน คิว สี่ ต้องบอกว่าโดยรวมถ้าเป็นตัวระบบธนาคารพาณิชย์หรือว่าในหนี้ครัวเรือนและหนี้ธุรกิจนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักจากไตรมาสก่อนนะคะระบบธนาคารพาณิชย์ยังคงมีเสถียรภาพนะคะมีเงินสำรองเงินกองทุนแล้วก็สภาพคล่องในระดับสูงนะคะสินเชื่อมีการขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงนะคะหลักๆมาจากการชำระคืนของภาครัฐแล้วก็ตัวธุรกิจขนาดใหญ่นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงการ funding จากตลาดสินเชื่อไปอยู่ที่ตลาดตราสารหนี้ในภาวะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะมีการชำระหนี้นะคะ soft loan ฉบับแรกถ้าเราจำกันได้ soft loan ที่เราออกไปเมื่อช่วงต้นปีหกสามนะคะก็ครบกำหนดสองปีทยอยครบมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนหกหกที่ผ่านมานะคะนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการบริหารจัดการคุณภาพหนี้ของระบบธนาคารพาณิชย์ด้วย ตัวคุณภาพสินเชื่อนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูตัวเลขกันก็จะมีการปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยนะคะโดย เอ็น พี แอล ratio ลดลงทั้งตัว ratio แล้วก็ตัวปริมาณนะคะจากการบริหารจัดการคุณภาพหนี้แล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นนะคะตัวผลกำไรนะคะในไตรมาสนี้หลักๆก็ผลกำไรปรับตัวดีขึ้นนะคะโดยหลักจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีการรับรู้นะคะการวัดมูลค่าตราสารอนุพันธ์นะคะที่เกิดกำไรขึ้นแล้วก็แม้ในส่วนต้นทุนทางการเงินนะคะเช่นค่าใช้จ่ายดำเนินงานอย่างตัว เอฟ ไอ ดี เอฟ วี ที่กลับมาเป็นปกติตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาและค่าใช้จ่ายสำรองจะมีการปรับเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่แล้วนะคะอันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปดูรายละเอียดในภาพหน้าถัดไป สำหรับหนี้ครัวเรือนและหนี้ธุรกิจนะคะตัวหนี้ครัวเรือนเนี่ยถือว่ายังทรงตัวกับไตรมาสก่อนนะคะซึ่งก็ยังต้องติดตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอย่างใกล้ชิดต่อไป ส่วนหนี้ธุรกิจนะคะหนี้ภาคธุรกิจต่อ จี ดี พี ปรับลดลงนะคะโดย ต่อเนื่องเนื่องจากมีการชำระคืนหนี้เข้ามานะคะฐานะการเงินโดยรวมยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ความสามารถในการทำกำไรของบาง sector ปรับลดลงนะคะในส่วนของธุรกิจบริการและท่องเที่ยวอันนี้ปรับดีขึ้นชัดเจนนะคะ ทั้งนี้ก็ยังต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบจากอุปสงค์ในตลาดโลกนะคะที่จะส่งผลต่อภาคอุตสาหกรรมการผลิตแล้วก็ส่งออกของไทย สุดท้ายจะเป็นลูกหนี้ภายใต้มาตรการช่วยเหลือนะคะมีแนวโน้มที่ลดลงนะคะกับบางกลุ่มสถาบันการเงินซึ่งเดี๋ยวเราคงจะเข้าไปดูในรายละเอียดต่อไปนะคะ ขอไปในภาพความมั่นคงของสถาบันการเงินนะคะระบบธนาคารพาณิชย์ก็ยังถือว่ามีความมั่นคงนะคะยังคงสามารถเป็นกลไกสำคัญในการสนับสนุนการฟื้นตัวได้แล้วก็สามารถรองรับความต้องการสินเชื่อในระยะถัดไปได้นะคะโดยมีเงินกองทุนนะคะสภาพคล่องและเงินสำรองทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะเงินกองทุนเอ่อเท่ากับไตรมาสที่แล้วนะคะ Liquidity Coverage Ratio ลดลงเล็กน้อยส่วนเงินสำรองแม้ว่าไตรมาสนี้เนี่ยปริมาณเงินสำรองนะคะยังกันเยอะอยู่นะคะแต่ว่าเมื่อเทียบแนวโน้มทั้งปีอาจจะต่ำกว่าเมื่อปีที่แล้วแต่ก็ยังส่งผลทำให้ตัว เอ็น พี แอล Coverage Ratio ปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในส่วนกราฟทางด้านขวามือนะคะจะเป็นอัตราการขยายตัวของสินเชื่อนะคะแล้วก็ตราสารหนี้เรามาดูในกราฟแท่งที่เป็นสีเทานะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางสภาพัฒน์ได้ประกาศตัวเลข จี ดี พี ล่าสุดนะคะของไตรมาสหนึ่งก็พบว่าปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยนะคะมาอยู่ที่ขยายตัวที่อัตราร้อยละ สองจุดเจ็ด วาย โอ วาย หลักๆก็มาจากภาคบริการแล้วก็การบริโภคภาคเอกชนที่ขยายตัวสูงขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวสินเชื่อนะคะมีอัตราการขยายตัวที่ชะลอลงนะคะหลักๆจากการชำระคืนหนี้ของภาครัฐนะคะแล้วก็ตัวธุรกิจเป็นสำคัญรวมถึงตัวสินเชื่อซอฟท์โลนด้วยถ้าเราดูจากกราฟแท่งสีเทาๆด้านล่างนะคะการขยายตัวเนี่ยชะลอลงมาอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า นะคะแต่ถ้าเราเอาส่วนที่มีการเอ่อโอนขายหนี้นะคะไปที่พอร์ตของกลุ่มลูกหนี้ของกลุ่มธุรกิจทางการเงินของสถาบันการเงินแห่งหนึ่งนะคะที่มีการโอนขายพอร์ตรายย่อยนะคะ credit card แล้วก็ P-Loan ไปให้บริษัทลูกที่จัดตั้งขึ้นเนี่ย สินเชื่อจะยังคงขยายตัวที่ร้อยละ หนึ่งจุดสาม นะคะตามเส้นประที่โชว์อยู่บนหน้าจอ ในส่วนของตลาดตราสารหนี้ยังพบว่ามีการขยายตัวในอัตราที่เร่งตัวขึ้นนะคะ growth ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ สิบสี่จุดหนึ่ง ซึ่งถือว่าสูงต่อเนื่องมาในหลายๆไตรมาสนะคะหลักๆก็มาจากการที่เมื่อภาวะดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะคะธุรกิจขนาดใหญ่ที่สามารถระดม funding ผ่านตลาดตราสารหนี้ได้เนี่ยก็ต้องการล็อก rate อัตราการจ่ายดอกเบี้ยนะคะก็จะมีการออกตราสารหนี้เพิ่มเติมแล้วก็บางส่วนเนี่ยนอกเหนือจากเอามาเป็นสภาพคล่องในกิจการแล้วก็มีการนำมาชำระหนี้กับสถาบันการเงินด้วยนะคะก็เป็นการ shift funding เพื่อบริหารต้นทุนอย่างหนึ่งนะคะ คราวนี้มาถึงตัว โฟกัสลงมาตรงสินเชื่อของระบบธนาคารพาณิชย์ที่เมื่อสักครู่เกริ่นไปแล้วนะคะว่าขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงนะคะจากการชำระคืนหนี้ของสินเชื่อที่ให้กับภาครัฐธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็ soft loan นะคะตอนนี้เรียนว่าตัว soft loan แรกนะคะที่เราปล่อยไปประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ก็ชำระคืนมาเกือบทั้งหมดแล้วนะคะตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ตัว growth ของสินเชื่อเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะจากภาพซ้ายมือก่อนนะคะตัวเส้นสีดำก็จะเป็น growth ของตัวสินเชื่อรวมนะคะขยายตัวนะคะในอัตราที่ชะลอลงที่ร้อยละ ศูนย์ จุดห้า เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะถ้าไม่รวมตัวที่โอนลูกไปเนี่ยก็จะขยายตัวที่ หนึ่งจุดสาม นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราบวกกลับนะคะสิ่งที่ภาครัฐชำระหนี้ให้แบงก์กับสิ่งที่ soft loan จ่ายคืนหนี้ให้แบงก์จากการหมดมาตรการนะคะตัว growth ของสินเชื่อรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ สองจุดเก้า นะคะก็ถือว่ายังมีการปล่อยเม็ดเงินใหม่เข้าสู่ระบบสถาบันการเงินนะคะถ้าเราคลี่ลงมาอีกนะคะจากสินเชื่อรวมเนี่ยแบ่งออกเป็นสินเชื่ออุปโภคบริโภคและสินเชื่อธุรกิจนะคะพบว่าตัวสินเชื่อธุรกิจตามเส้นสีฟ้านะคะก็ขยายตัวในอัตราที่ติดลบนะคะก็คือหดตัวลงนะคะติดลบที่ ศูนย์จุดสาม นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยหากเราปรับบวกเพิ่มในหลายๆตัวเนี่ยจริงๆแล้วยังเพิ่มขึ้นอยู่นะคะนอกจากนี้นะคะในส่วนของสินเชื่ออุปโภคบริโภคก็ยังขยายตัวในอัตราที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะมาอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่ง อันนี้จะเป็นกราฟทางด้านซ้ายมือ มาดูกราฟตรงกลางนะคะจะเป็นการขยายตัวของสินเชื่อธุรกิจแยกตามขนาดนะคะเราพบว่าธุรกิจขนาดใหญ่แม้ว่าจะมีการไปออกระดมตราสารหนี้แล้วแต่การขยายตัวก็ยังอยู่ที่ร้อยละสองนะคะ สำหรับตัวสินเชื่อ เอส เอ็ม อี จะเป็นตัวที่มีการหดตัวลงที่เมื่อสักครู่บอกไปนะคะว่าพอคลี่ออกมาเป็น เอส เอ็ม อี รายย่อยเนี่ยจะหดตัวถึงร้อยละ สามจุดห้า แต่ถ้าหักส่วนของซอฟท์โลนเนี่ยก็จะหดตัวประมาณร้อยละสองนะคะ ในส่วนของภาพทางด้านขวามือจะเป็นการขยายตัวของสินเชื่ออุปโภคบริโภคนะคะพบว่าจะมีหลายจุดที่เป็นเส้นประนิดนึงนะคะเพราะเราอยากให้เห็นภาพที่เป็นข้อเท็จจริงเพราะว่าเนื่องจากตัวเลขที่ลดลงในบาง กลุ่ม Product เนี่ยเกิดจากการที่มีการโอนขายพอร์ตรายย่อยไปที่ลูกก็เลยไม่ปรากฏตัวเลขที่ธนาคารพาณิชย์ ขอดูตัวแรกก่อนนะคะจะเห็นว่าภาพเส้น ด้านบนนะคะจะเห็นว่าสินเชื่อ P-Loan ในเส้นสีชมพูจากกราฟทางด้านขวามือนะคะอัตราการขยายตัวเนี่ยดูเหมือนอยู่ที่ สี่จุดหก นะคะซึ่งดูแล้วต่ำกว่าเส้นเส้นประสีชมพูที่อยู่ด้านบนก็คือถ้าเราบวกกลับส่วนที่โอนขายให้ลูกเนี่ยจริงๆแล้ว P-Loan ยังขยายตัวได้ถึงร้อยละ เก้าจุดแปด นะคะรวมถึง credit card ก็เช่นกันนะคะว่าถ้าไม่รวมส่วนที่หักออกไปเนี่ยจะติดลบถึง สิบสามจุดเจ็ด ซึ่งจะดูแปลกนะคะแต่พอบวกกลับมาแล้วเนี่ย credit card ก็ยังขยายตัวในเส้นสีม่วงๆได้ที่ร้อยละ แปดจุดหนึ่ง นะคะอันนี้จริงๆก็ยังสะท้อนความต้องการใช้สินเชื่อของภาคครัวเรือนนะคะที่ที่เอามาใช้ทั้งเพื่ออุปโภคบริโภคแล้วก็เพื่อการดำรงชีพอยู่ ในส่วนของสินเชื่อบ้านนะคะมีอัตราการขยายตัวที่ที่ยังดีอยู่นะคะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้า ก็ปรับลดลงเล็กน้อยจากไตรมาสที่แล้วนะคะส่วนใหญ่เราเข้าไปดูเนี่ยก็จะเป็นตัวแนวราบนะคะที่อาจจะมีการขยายตัวที่ชะลอลงสุดท้ายจะเป็นตัวรถก็ยังค่อนข้างทรงตัวนะคะขยายตัวที่ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ มาดูถึงตัวคุณภาพสินเชื่อของระบบธนาคารพาณิชย์นะคะ เอ่อ เอ็น พี แอล ratio จากกราฟทางด้านซ้ายมือนะคะปรับลดลงเล็กน้อยจากร้อยละเอ่อในเส้นสีดำนะคะจากร้อยละ สองจุดเจ็ดสาม เมื่อไตรมาสที่แล้วนะคะมาอยู่ที่ร้อยละ สอง จุดหกแปด นะคะอันนี้ก็เกิดจากการบริหารจัดการคุณภาพหนี้การปรับโครงสร้างหนี้นะคะการขายหนี้รวมถึงการ write off ของสินเชื่อรายย่อยด้วยนะคะเอ่อทั้งนี้เนี่ยหากเราแยกกลุ่มเป็นลูกหนี้ธุรกิจกับลูกหนี้อุปโภคบริโภคนะคะเราพบว่าตัวสินเชื่อธุรกิจนะคะมี เอ็น พี แอล ที่ปรับลดลงนะคะจากร้อยละเอ่อเส้นสีน้ำเงินนะคะจากร้อยละ สองจุดเจ็ดเจ็ด ลงมาอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหกเจ็ด ซึ่งจากกราฟตรงกลางจะเห็นว่าปรับลดลงทั้งตัวธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีสินเชื่อเกินห้าร้อยล้านนะคะในเส้นสีเขียวและธุรกิจขนาดกลางและย่อมนะคะในเส้นสีฟ้าด้านล่างนะคะในขณะที่ตัวสินเชื่ออุปโภคบริโภคเนี่ยตัวรวมนะคะมีการขยับปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยคืออยู่ที่ สองจุดหกแปด จาก สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไตรมาสที่แล้วนะคะหลักๆเลยเราจะพบว่าสินเชื่อที่เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจะเป็นตัวสินเชื่อบ้านนะคะที่มีการขยับปรับสูงขึ้นนะคะเล็กน้อยมาอยู่ที่ร้อยละ สามจุดหนึ่งหก นะคะในขณะที่สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็สินเชื่อตัวสินเชื่อ P-Loan ลดลงส่วนอีกสองตัวเนี่ยค่อนข้างทรงตัวอันนี้ก็เรียนว่าส่วนหนึ่งของสินเชื่อบ้านเนี่ยอาจจะมาจากเรื่องดอกเบี้ยที่ขยับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะต้องเรียนว่าปกติเนี่ยดอกเบี้ยที่ขยับเพิ่มเนี่ยสินเชื่อบ้านจะมีการเก็บ buffer ไว้รองรับตัวดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นอยู่แล้วอันนี้ก็จะเห็นว่าอาจจะมีบางตัวที่ buffer ไม่พอนะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ธปท.หารือกับสถาบันการเงินก็คือให้เร่งเข้าไปดูลูกค้านะคะในส่วนที่ตัวเงินงวดเดิมที่กำหนดไว้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอชำระก็ต้องอาจจะต้องมีการเจรจานะคะปรับโครงสร้างหนี้หรือปรับเทอมการชำระหนี้นะคะ ในส่วนสุดท้ายของแบงค์นะคะก่อนที่จะไปภาพอื่นๆก็จะเป็นเรื่องผลประกอบการที่มีการปรับตัวดีขึ้นนะคะจาก งวดเดียวกันของปีก่อนหน้าก็คือถ้าดู year on year เนี่ยจะดูดีขึ้นแต่ถ้าเราดู growth บรรทัดถัดมาคือ Q on Q ก็คือถ้าเทียบกับ คิว สี่ ก็จะดูลดลงเล็กน้อยนะคะมาดูภาพแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของกำไรสุทธิหลักๆเลยนะคะกำไรสุทธิไตรมาสนี้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ล้านนะคะปรับเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะแต่ปรับลดลงจากไตรมาสที่แล้วที่มีกำไรอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านหลักๆมาจากอะไรนะคะหลักๆก็มาจากรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่ปรับเพิ่มขึ้นจากฐานเงินให้สินเชื่อที่เพิ่มเติมขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการรับรู้กำไรนะคะจากการตีราคาตราสารหลักทรัพย์ต่างๆโดยเฉพาะตราสารอนุพันธ์นะคะทำให้รายได้แล้วก็กำไรสุทธิของระบบธนาคารพาณิชย์ในไตรมาสนี้นะคะอยู่ที่ หกหมื่น ล้านบาททั้งนี้เนี่ยหากเราดูในเรื่องของกำไรจากการดำเนินงานก่อนหักสำรองก็จะพบว่าตัวกำไรจริงๆเทียบกับไตรมาสที่แล้วก็ต้องถือว่าลดลงนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายสำรองในกราฟทางด้านขวามือสีเหลืองๆนะคะในไตรมาสนี้ก็ถือว่าปรับตั้งสำรองน้อยกว่าปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยที่กำไรในไตรมาสนี้เนี่ยดูปรับดีขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ยก็มาจากรายได้ดอกเบี้ยนะคะที่ปรับเพิ่มการ mark to market ตราสารบางตัวที่มีกำไรแล้วก็ตัวค่าใช้จ่ายสำรองนะคะที่การลดลงแต่หากเทียบกับไตรมาสต่อไตรมาสก็ถือว่ายังต่ำกว่าเมื่อไตรมาสที่แล้วนะคะ ตัวรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยและรายได้ดอกเบี้ยสุทธิก็เช่นกันนะคะจะอยู่ในภาพเดียวกันสุดท้ายก็เลยส่งผลทำให้ตัว นิม นะคะก็ปรับลดลงมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเจ็ด อาร์ โอ เอ ก็เช่นกันรวมถึง อาร์ โอ อี ก็ปรับลดลงมาตามลำดับนะคะ อาร์ โอ เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง และ อาร์ โอ อี อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สาม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสรุปภาพนะคะฐานะผลการดำเนินงานของธนาคารพาณิชย์ประจำไตรมาสหนึ่งนะคะอันนี้เราขยับมาอีกภาพหนึ่งว่าเราดูภาพ banking ละนะคะเรากลับมาขยับดูภาคครัวเรือนนะคะภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะคงไม่ได้ไล่ในทุกๆข้อมูลมาซูมเอาตรงสุดท้ายนะคะว่าตัวเลขล่าสุดอันนี้จะต่างจากฐานะผลการดำเนินงานนะคะช่วงเวลาจะต่างกันนิดนึงตัวเลขที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือ คิว หนึ่ง ปีหกหกนะคะแต่ว่าตัวเลขหนี้ครัวเรือนจะออกช้ากว่านิดนึงนะคะตอนนี้ตัวเลขล่าสุดที่ออกมาก็จะเป็น คิว สี่ ปีหกห้านะคะเอ่อหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ก็ทรงตัวใกล้เคียงกับเมื่อไตรมาสที่แล้วนะคะอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้า นะคะหลักๆเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อใกล้เคียงทั้งในส่วนของตัว จี ดี พี แล้วก็หนี้ครัวเรือนที่ขยายตัวในส่วนที่ชะลอลงอันนี้เราย้อนกลับไปเมื่อช่วง คิว สี่ ปีที่แล้วนะคะหนี้ส่วนใหญ่ครัวเรือนก็ชะลอลงในส่วนของเอ่อขยายตัวชะลอลงนะคะก็คือยังขยายตัวอยู่เอ่อในส่วนของกลุ่มรถนะคะในส่วนบ้านเนี่ยยังขยายตัวในสัดส่วนที่เท่าๆเดิมนะคะบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลก็ยังขยายตัวอยู่ก็สะท้อนว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยยังมีบางส่วนที่รายได้ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่แล้วก็ยังคงต้องพึ่งพาสินเชื่อเพื่อรักษาสภาพคล่องแล้วก็การบริโภค คาดว่านะคะแนวโน้ม คิว หนึ่ง เนี่ยตัว จี ดี พี ที่ปรับเพิ่มขึ้นจากตัวเลขของสภาพัฒน์ที่ออกมากับเอ่อหนี้ครัวเรือนที่ที่มีการขยายตัวเนี่ยเราคิดว่าสัดส่วนตัวนี้จะค่อยๆทยอยลดลงนะคะ มาดูอีกภาพหนึ่งจะเป็นภาพของตัวหนี้ของภาคธุรกิจนะคะในกราฟทางด้านซ้ายมือนะคะเราจะเห็นสัดส่วนหนี้ภาคธุรกิจต่อ จี ดี พี ปรับลดลงต่อเนื่องนะคะถ้าเราเห็นจุดประสีแดงๆตรงปลายนะคะล่าสุดจะอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบแปดจุดสี่ นะคะอันนี้ก็สะท้อนว่าภาคธุรกิจมีการชำระคืนหนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะในขณะที่ถ้าเราดูกราฟทางด้านขวามือนะคะเราจะเห็นว่าความสามารถในการทำกำไรของธุรกิจแบ่งแยกตามประเภทธุรกิจสี่เรื่องนะคะสี่กลุ่มที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากลุ่มที่ชัดเจนนะคะก็คือกลุ่มเส้นสีน้ำเงินด้านล่างที่เป็น tourism related ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะกับการท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะมีความสามารถในการทำไรทำกำไรที่ปรับตัวดีขึ้นชัดเจนในขณะที่อีกสาม sector ที่เราหยิบมาเป็นตัวอย่างนะคะก็จะมีการความสามารถในการทำกำไรที่ปรับลดลงโดยเฉพาะกลุ่มการผลิตนะคะก็สะท้อนจากภาคการส่งออกที่อาจจะยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่อันนี้คือตัวเลขเมื่อไตรมาสที่แล้วนะคะเราก็คิดว่าตัวเลขไตรมาสหนึ่งปีนี้ที่ออกมาใหม่เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องความคืบหน้าของมาตรการช่วยเหลือนะคะต้องเรียนว่าในภาพรวมเนี่ยลูกหนี้ภายใต้มาตรการช่วยเหลือนะคะลดลงนะคะตัวยอดหนี้ลดลงนะคะแต่ตัวจำนวนบัญชีเพิ่มขึ้นนะคะถ้าซูมเข้าไปดูจะพบว่าตัวจำนวนบัญชีที่เพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจในกลุ่ม non bank นะคะซึ่งลูกหนี้เขาก็อาจจะมีความเปราะบางมากกว่าลูกหนี้ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ตัวเลขล่าสุดของจำนวนบัญชีที่รับความช่วยเหลือก็จะอยู่ที่ ห้าจุดสองหก ล้านบัญชีส่วนยอดภาระหนี้เนี่ยลดลงเล็กน้อยนะคะมาอยู่ที่ สามจุดสามเจ็ด ล้านล้านบาทนะคะ สำหรับความคืบหน้าของมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูนะคะที่เราหมดนะคะตอนแรกถ้าเราไม่ต่อเนี่ยจะหมดกันตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนนะคะซึ่งรอบที่แล้วที่มาเล่า กับทางสื่อมวลชนก็จะบอกว่าเรามีแนวโน้มที่จะต่อนะคะสุดท้ายก็ครม.นะคะก็มีมติต่ออายุออกไปอีกหนึ่งปีนะคะสำหรับตัวมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูนะคะ ส่วนมาตรการพักทรัพย์พักหนี้นะคะด้วยแนวโน้มภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวต่อเนื่องแล้วนะคะแล้วก็เราก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าสินเชื่อพักทรัพย์พักหนี้ก็จะเป็นมาตรการที่เป็นชั่วคราวนะคะดังนั้นพักทรัพย์พักหนี้ก็จะถือว่าปิดโครงการไปแล้วโดยสรุปมีลูกหนี้ที่รับความช่วยเหลือทั้งสิ้นห้าร้อยรายนะคะเป็นตัวเลขกลมๆพอดีนะคะเป็นยอดอนุมัติเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทนะคะคราวนี้ถามว่าวงเงินพักทรัพย์พักหนี้นะคะที่เราตั้งไว้ หนึ่งแสน ล้านบาทก็จะมียอดเหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะคะครม.ก็มีมติให้โอนวงเงิน สองหมื่นห้าพัน นี้นะคะกลับขึ้นไปให้กับสินเชื่อฟื้นฟูนะคะเพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยสินเชื่อฟื้นฟูที่ตั้งวงเงินไว้ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทก็จะบวกไปอีกประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบหก รวมกันก็จะเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทค่ะปัจจุบันก็ปล่อยไปแล้วนะคะ สองแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยสิบแปด ล้านบาทเป็นลูกหนี้ประมาณ หกหมื่นสามพัน รายนะคะแล้วก็วงเงินอนุมัติเนี่ยอยู่ที่ราวๆรายไม่ใหญ่นะคะ สามจุดเจ็ด ล้านบาทต่อรายนะคะการกระจายตัวถือว่าดีทั้งขนาดประเภทธุรกิจแล้วก็ภูมิภาคเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยด้วยระยะเวลาไปจนถึงหนึ่งปีข้างหน้าก็คือประมาณช่วงวันที่เก้าเมษายนหกเจ็ดนะคะเรายังมีวงเงินสินเชื่อฟื้นฟูเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทนะคะที่ยังสามารถใช้ได้ คราวนี้มาในภาพถัดไปก็เลยขอเจาะลงไปว่าตัวสินเชื่อฟื้นฟูถ้าจำกันได้นะคะช่วงต้นที่เราออกมาตรการเนี่ยเราบอกว่าเราจะแบ่งออกเป็นสามระยะนะคะระยะที่หนึ่งคือเป็นช่วงเยียวยานะคะหลังจากเราปล่อยระยะที่หนึ่งไปได้ประมาณแสนล้านในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ยเราได้มีการปรับสกรีมนะคะเป็นระยะที่สองก็คือเป็นระยะที่ธุรกิจเริ่ม reopen แล้วเราก็ตั้งใจตั้งแต่ตอนนั้นนะคะว่าหลังจากที่เราเจอโควิดไประยะหนึ่งเนี่ยธุรกิจต้องมีการปรับตัวเพราะฉะนั้นเราได้มีการปรับสินเชื่อฟื้นฟูเป็นระยะที่สามก็คือเป็นสินเชื่อที่เราเรียกว่าคล้ายๆ transformation loan นะคะเพื่อเป็นการเอื้อให้ธุรกิจที่สามารถปรับตัวเนี่ยเอ่อเข้ามาใช้อันนี้ในการปรับตัวเพื่อรองรับกับกระแส ข้างหน้าได้ที่เราเรียกว่าเป็น new normal นะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยในกลุ่มคนที่ยังไม่สามารถปรับตัวเรายังคงสินเชื่อฟื้นฟูระยะสองไว้ด้วยนะคะงั้นด้วยวงเงิน สี่หมื่น ล้านเนี่ยจริงๆยังใช้ได้ทั้งสองวัตถุประสงค์นะคะ หลักๆตัวสินเชื่อวันนี้ก็เลยขออนุญาตมาเล่าเพิ่มนะคะในสินเชื่อเพื่อการปรับตัวนิดนึงว่าหลังจากที่เราปรับ scheme ไปนะคะแล้วก็มีการปรับเงื่อนไขบางประการให้ยืดหยุ่นขึ้นนะคะทั้งเงื่อนไขการค้ำประกันจากบสยแล้วก็ในเรื่องของวงเงินสูงสุดของตัวสินเชื่อนะคะตอนนี้ก็มีแบงค์นะคะที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยประมาณส่ง Product Program ให้เรา approve แล้วสิบหกแบงค์นะคะแต่มีการกู้ยืมเงินให้กับ เอส เอ็ม อี แล้วประมาณสิบเอ็ดสถาบันการเงินนะคะทั้งนี้เนี่ยรูปแบบการปรับตัวจะมีทั้งสิ้นสามรูปแบบก็คือรองรับในกลุ่มที่เป็นกรีนนะคะหลักๆเลยที่เราเห็นมีการกู้ยืมเงินกันในกลุ่มผู้ประกอบการที่ได้รับสินเชื่อไปแล้วทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยสามสิบรายเป็นวงเงินประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะคะเฉลี่ยประมาณสิบล้านนะคะต่อรายก็จะใหญ่กว่าสินเชื่อฟื้นฟูปกติเพราะว่าอันนี้จะเป็นวงเงินเพื่อการลงทุนไปปรับปรุงกิจการหลักๆที่เราเห็นเลยนะคะก็จะรองรับกรีนเนี่ยเยอะที่สุดทั้งในกลุ่มจำนวนรายก็คือประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยสามสิบรายถ้าเป็นสินเชื่อก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกราฟวงกลมด้านล่างนะคะที่เป็นเรื่องกรีน เอาไปทำอะไรนะคะในเรื่องกรีนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะก็รองรับภาวะค่าไฟที่สูงขึ้นนะคะติดตั้งเครื่องจักรเพื่อเปลี่ยนไปใช้พลังงานทดแทนต่างๆนะคะลงทุนพวก Charging Station นะคะกับรถ อี วี ทั้งหลายมีการลงทุนในอุปกรณ์ประหยัดพลังงานที่รับสลากประหยัดพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูงอันนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เป็นตัวภาพที่เราเห็นจริงๆว่าตัวธุรกิจที่มากู้ยืมเงินเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไร กลุ่มที่สองลงลงมาก็คือกลุ่มสีฟ้าๆนะคะก็จะเป็นการรองรับในกลุ่มของดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะเราเห็นมีการกู้ยืมเงินไปนะคะเพื่อเปลี่ยนเครื่องจักรให้รองรับการทำงานแบบ automation มากขึ้นนะคะมีการลงทุนระบบงานหลังบ้านนะคะพวก Smart Warehouse ในการตัดสต็อกสินค้าแบบ automate มากขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็จะมีการเพิ่มช่องทางการขายผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆสุดท้ายก็จะเป็นอีกวัตถุประสงค์หนึ่งคือเรื่อง innovation นะคะก็จะเป็นการลงทุนใน smart farming ระบบปิดนะคะก็คือการเลี้ยงสัตว์ที่ควบคุมอุณหภูมิควบคุมอาหารควบคุมความชื้นต่างๆนะคะมีการลงทุนในการแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อสร้างมูลค่านอกจากนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนสถานประกอบการนะคะเป็นธุรกิจพวก wellness หรือว่าเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะคะว่าตัวสินเชื่อเพื่อการปรับตัวเนี่ยต้องบอกว่าตั้งต้นมาจากพรกฟื้นฟูเพราะฉะนั้นผู้ประกอบธุรกิจที่จะเข้าได้เนี่ยต้องเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่มีคุณสมบัติตามพรกฟื้นฟูนะคะเข้ามาแล้วก็สามารถมาปรับตัวในสามรูปแบบก็คือรองรับกรีนนะคะ อี เอส จี ทั้งหลายรองรับดิจิทัลเทคโนโลยีแล้วก็ Innovation ค่ะ ก็ยังเหลือเวลาที่จะใช้วงเงินนี้จนกว่าจะหมดนะคะถึงประมาณช่วงเมษาปีหกเจ็ดนะคะ ในส่วนสุดท้ายที่ขออนุญาตมาเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องปรับ scheme คลินิกแก้หนี้นะคะที่เราตั้งคลินิกแก้หนี้มาสำหรับลูกหนี้ที่เป็น unsecure ก็คือไม่มีประกันนะคะพวก Product บัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลที่เป็นหนี้เสียแล้วเขาอาจจะถือบัตรหลายใบหรือมี Personal Loan กับหลายเจ้าถ้าเขาไปคุยทีละเจ้าทีละเจ้าอาจจะลำบากเพราะฉะนั้นเราก็มีการตั้งคลินิกแก้หนี้มาตั้งแต่ช่วงประมาณปีหกสิบนะคะ ตัว scheme ของเงื่อนไขคลินิกแก้หนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นระยะนะคะล่าสุดนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหกเป็นต้นมานะคะเรามีการปรับปรุงเงื่อนไขเพื่อให้ลูกหนี้มีสิทธิ์เข้าโครงการแล้วก็แก้หนี้ได้อย่างทันท่วงทีมากขึ้นนะคะก็เลยขออนุญาตมาสรุปนะคะว่าหลักๆเราปรับอะไรไปบ้างนะคะตัวล่าสุดที่เราปรับเลยก็คือเรื่องปรับเกณฑ์คุณสมบัติลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะเป็นการเพิ่มโอกาสให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ได้ทันเวลามากขึ้นจากอะไรนะคะจากเดิมน่ะเราบอกว่าเราจะมี cut off date นะคะปีละสองครั้งนะคะหลักๆก็จะประมาณกุมภากับสิงหากันยานะคะกุมภากับกันยาของทุกปีแล้วเราบอกว่าลูกหนี้เงื่อนไขต้องเป็น เอ็น พี แอล นะคะเราก็พบปัญหาจากการที่เราไปออกบูธหมอหนี้ทั้งหลายนะคะเราพบว่าลูกหนี้หลายท่านก็จะบอกว่าอ่ะเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เพราะอะไรนะคะเออณสมมุตินะคะเราตัดวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ยปรากฏว่าวันที่หนึ่งกุมภาลูกหนี้อาจจะค้างชำระสมมุติยกตัวอย่างนะคะเจ็ดสิบวันยังไม่ถึงเก้าสิบวันเนี่ยลูกหนี้เข้าไม่ได้ลูกหนี้จะไปเข้าได้อีกทีคือต้องรอไปอีกหกเดือนนะคะเพื่อไปเปิด cut off date รอบสองคือช่วงวันที่หนึ่งกันยาแปลว่าอะไรแปลว่าลูกหนี้จะค้างชำระหกเดือนก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบวันบวกกับเจ็ดสิบวันเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบวันละสองร้อยห้าสิบวันต้องบอกว่ายาวนานเกินไปนะคะส่วนใหญ่เจ้าหนี้กลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลก็จะอาจจะมีการขายหนี้ออกไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นรอบใหม่เนี่ยเราไม่มี cut off date แล้วนะคะเราจะคล้ายๆเป็น rolling ไปเรื่อยๆโดยเรามีการขยับนะคะจากที่ต้องเป็น เอ็น พี แอล ก็คือเก้าสิบเนี่ยเพิ่มมาเป็นว่าเป็นหนี้เสียนะคะที่ค้างชำระเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการได้ก็ไม่ต้องรอรอบแล้วนะคะเมื่อไหร่ที่ค้างหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วประสงค์ก็สามารถยื่นแอปพลิเคชันนะคะเข้ามาในระบบได้ อันที่สองก็คือมีการปรับเงื่อนไขการชำระหนี้ภายหลังเข้าร่วมโครงการนะคะจากเดิมอะเงื่อนไขมันค่อนข้าง fix มากๆว่าพอเข้ามาแล้วแล้วจ่ายไม่ได้เนี่ยมีทางเลือกเดียวก็คือพักชำระนะคะแต่ต้องเรียนว่าด้วยทิศทางการแก้หนี้ในช่วงที่เราทำมาตั้งแต่หลังจากเราหมดมาตรการประเภทหว่านแหหรือว่าเป็นมาตรการแบบภาพรวมไปแล้วเนี่ยเราต้องการโฟกัสมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราปรับเงื่อนไขให้เพิ่มทางเลือกนะคะเพิ่มเติมจากเดิมที่จะมีแค่พักก็ไม่ใช่พักละแต่เราขอให้มีการปรับโครงสร้างหนี้นะคะเอ่อตามความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเราปรับการสื่อสารเพราะจากที่เราคุยกับลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียเราพบว่า หลายส่วนเลยที่ลูกหนี้ไม่ทราบว่ามีโครงการนี้นะคะแม้ว่าทางแบงก์ชาติประชาสัมพันธ์ก็อาจจะยังเข้าถึงลูกหนี้ไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปรับก็คือเราบอกว่าเราขอให้สถาบันการเงินนะคะที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยช่วยผลักดันการสื่อสารให้เข้าถึงลูกหนี้ยิ่งขึ้นด้วยนะคะเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะลูกหนี้ที่ตรงเกณฑ์คุณสมบัตินะคะทราบถึงสิทธิและโครงการ ผ่านช่องทางการสื่อสารของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนะคะเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่แบงก์ชาติแล้วก็ทางแซมนะคะบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทที่สื่อสารอยู่เราก็จะเห็นแล้วว่าแบงก์เองเจ้าหนี้ก็เริ่มมีการสื่อสารทั้งผ่านโซเชียลมีเดียนะคะของแบงก์นะคะผ่านแอปพลิเคชันที่อยู่ใน mobile application ของเรานะคะรวมถึงผ่านพวก ไลน์ Account แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆนะคะเราพบว่าตั้งแต่เราเปลี่ยนช่องทางประชาสัมพันธ์มาเนี่ยเราพบว่าตัวใบสมัครที่เข้ามาสู่คลินิกแก้หนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะลองลองเปรียบเทียบช่วงเวลาเดียวกันก็คือ หนึ่งถึงสิบสี่ เมษายนปีนี้เทียบกับ หนึ่งถึงสิบสี่ พฤษภาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอัตราตัวใบสมัครเนี่ยเพิ่มจากประมาณเอ่อเดือนละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รายการนะคะขึ้นมาเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายการนะคะก็ประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้มีผู้ยื่นเข้ารับสมัครมา อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะของส่วนที่ที่เตรียมมาเล่าเกี่ยวกับฐานะผลการดำเนินงานภาพของหนี้ครัวเรือนนะคะหนี้ธุรกิจแล้วก็ตัวมาตรการช่วยเหลือต่างๆที่มีการปรับเปลี่ยนค่ะ